สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมดคันพันลิ้นครับผม มดกะห่างหายไปโดนนะครับ <laughs> บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้กลับมาก็มาจัดหนักเลยครับผม ได้หน้ากากหมูมาครับ จัดหนักๆเลยครับน้ำหนักคนได้หนักๆเลย <laughs> อ่ะเฮาก็สิไปต้มบ่ต้มกับนึ่งครับสองอย่างนี่แหละผมยังคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยัง เบิ่งว่าครับสิเฮ็ดหยังนะครับเนาะแต่น่ากินครับน่ากิน ลงทุนแค่ร้อยกว่าบาทครับถึกถึกไปไปลุยกันเลยครับผมเกลือครับ น้ำปลาก็ซีอิ๊วเอ้ยไม่ใช่ซอสรสดี ผงชูรส น้ำตาล ซอสหอยนะครับผมจักซอสหนึ่งแล้วก็ใส่พริกไทยครับผมมีพริกไทยเม็ดผงเลยครับผมพอหมูลงไปเลยนะครับ ปิดฝาไว้ครับผมมาครับเรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับแม่บ้านที่เราครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ลองลองนุ่มครับนุ่มบ่ได้เฮ็ดเบิดนะครับเฮ็ดถึงเดียว
อือหือ
ซิมมันกันนะเฮ้ย
ขนาด
จวดครับจวดซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาแดกนะครับเนาะ
อืม น้ำจิ้มค่ะ
สวยๆเบิ่งมึงนะเฮ้ย
ซีฟู้ดปลาแดก อือหือ
อืม
เป็นได
สุดยอดมาพี่น้องเฮาลุยกันเลยครับสัตว์เฮ้ย <laughs> มาพี่น้องบ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับเนาะก็กลับมาพบมาพ้อกันเองนะครับเนาะมาก่อนอื่นก็ล้างคอล้างอันนี้ก็น้ำเนาะอู้ อืม จับจับจับ
อืม
ลองมึงอันดังมั้งกันเลย ลองกันให้อืม ว้าโห จัดหนักจังน้อยนะพี่น้องเนาะ บ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับ <laughs> อืม น้ำจิ้มใส่ยังไงพิเศษนะ
ปลาแดก
ปลาแดก
อืม
อืม โอเคนำ คุยเลย อืม คุณนุ้ย แต่มันอันนี้ไปเนาะมันแคบไปเนาะ
อืม
อืม อืม สดให้สด ก่อนเนาะเด้อขอเด้อ
อืม
อืม โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินอย่างเดียวเด้อ
เบิ่งเขาคุยกันล่ะ
นุ่ม
โอ้ แซ่บพี่น้อง เหลือผู้เดียวแล้ว <laughs> อืม สุดยอด มือถือกระทั่งมันเลย นำครับนำ อืม โอ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ สุดๆเลยครับมื้อนี้ แจ่วเพิ่น ใส่ปลาแดกนำครับ <laughs> ซีฟู้ดใส่ปลาแดกครับผม อ่ะ เฮากับพ่อสำนีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าก็กลับมาพบมาพ้อกันใหม่นะครับเนาะกับช่องมดคันพันลิ้นครับผม มื้อนี้มดก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จังไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมดคันพันลิ้นเลยนะครับเด้อ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะมื้อนี้มดก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ